ร่าง กาย เหมือน ดาบที่ไร คมฟัน เปรียบเป็น พรังคัน ค่อนข้าง หมดคมเปรียบเหมือนลง เลือนน้อย ล่องลอยนะ นาวา มีมารไล่ตามลา เรือเทพจะลมแน่ตั้งแต่เด็กน้อยกำลังกินนม เริ่มเข้า ประถม ชีวิตแน่ของวายพอมัด ที่มา นาวา ชีวิตหมู่มวลญาติมิตรช่วยพิษนาสังไม พ้นถึงปัดชิมนะกนีไม่ยิ้มมองใคร สังขารร่างกายเริ่มเข้าสู่ พรังวัง โลปะคันธากรูปะคันโท สังขารเอี่ยมโอ เป็นเรียนทงข้างมีทุกข์นะอยู่รอบตลอดสองฝั่งกายละลา ละลังแทบหมด อะไร พ้นถึงที่สุดนักไรจุดจวนจบ เล็งพากายหลบมัจจุราชวลาย จะหันหน้า พึ่งพระนรัตตะ นังไตร สินทาน ทำไว้ ประจำนาวจี ก็เราไม่รู้นั้นถึงที่สุดที่เราจะหมดลมไป เกิดแก่เจ็บตายวันไหน กันแน่ๆวันนี้ลุก เริ่มโอยจะนางเริ่มโอยแรงลอย ลอแล โลกของคนแก่ๆมาปักจำกายสิ่งที่รักกับห่างก็ไอ้ที่ชังนะมันเข้ามาชิดและสิ่งที่รักสนิท กลับมาเบื่อง่ายพยานยังมีอยู่มองกันดู ก็ได้ ดู ตาดูยายก็เมื่อชีวิตท่านยังเริ่มต่างคนต่างอยู่ก็ดูคุณปู่ คุณย่า ยามแก่นะชราก็เริ่มนอนหันหลังปรงอา นิจจังนะก็สังขารา นี่แหละโยมเอ๋ยแน่คุณโยมจ้า ชีวิตเรานี้นะเป็นของชอบคนนะมันดีมันขาดนะมันสน ไปเสียทุกอย่างพร้อมทั้งเหม็นสาบเริ่ม น้ำเหม็นสา ดูรูปร่าง ไม่นางแลมองคนตอนเป็นสาวก็ดูขาวเป่งปัง งามเหมือนดอกบัวตัง ดังรูปสนองคันกลายเล่ลวนก็แปรปวนกลิ้งกลอกเป็นของล่อหลอกสังหยดนะสังยอง เนื้อหนังเปื่อยเน่าเนื้อเริ่มเท่าถมดิน ชีวิตนะมันไม่สิ้น กันให้หมดมองญาติโยมทั้งหลายแน่จงนะประคองตั้งจิตแน่สนองพิจารณาก็มีเรื่องอยู่ว่าก็เมื่อเวลาเรายังไม่ตาย โยมจะฝากอะไรก็ไว้เป็นอา โนซอน นี่โยมจะฝากดีหรือโยมจะฝากชั่ว เตรียมตัวกันเสียก่อนเตรียมฝากเมื่อตอนที่เรายัง ไม่ตายรูปพระสาธกนะมันยกนะเป็นแหล่ ให้โยมพ่อ แม่แน่จงกันฟังทั้งหลายชีวิตเรานี้ มีไม่มากมายอย่าหลงงมงายในทรัพย์สินในโลกี โรกีสมบัติกันนี่ต้องขาดนักกระจายเมื่อเราล้มตายเอาอะไรไม่ได้สักอย่างโยมประทีปล้มตายก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างรับโย ดเงินทองคณะเป็นของกลางกลางกะนีเอาไปไม่ได้สักอย่างจนติดกายา ดูแต่เงินบาทเนว่าสุดท้ายที่เขายัดใส่ในปาก สับเปลือยังต้องคว้า ไม่ให้เราเกิน คิดขึ้นมาก็มันช่างน่า คมคืนเรือพา สองพื้นปกปิดร่างกายไปเจอบางที่คนเผา มัวไปนั่งกินเหล้านะกันจนเพอนะสับนะเปรอ บางทีอาจมาแก้ เอาผ้าม่วงผ้าแพรคณะไปเที่ยวเลขาย เลยต้องแต่งชุดเดียวกระทั่งวันเกิดวันตาย กันนี้เป็นผลสุดท้าย เราต้องนอนเปลือยกาย อยู่บนเชิง ตั้งก่อน สาธุ